ครับผม นี่ก็เข้ามาหาดูสมุนไพรครับสำรวจดูนี่คือต้นกำแพงเจ็ดชั้นนะครับ อีสานเรียกตาไก้ แต่ไม่ใช่ตากวงนะครับ ตากวงเป็นเถาครับผม ให้เราจำไว้ให้ดีนะครับผม ตากวงนี่จะเป็นเถานี่ตาไก้หรือกำแพงเจ็ดชั้นลูกออกสีแดงที่เคยถ่ายให้ดูแล้วครับนี่ลำต้นเขาผมไอ้ต้นใหญ่มากครับ ไม่ได้เอามีดมาก็เลยไม่ได้เอา แล้วถัดมานะครับ จะมีปลาไหลเผือกครับผม นี่ครับ อันนี้ปลาไหลเผือกครับ ปลาไหลเผือกไปเข้ายาสามรากที่ผมมาหาวันนี้ผมก็คือมีรากลูกทงแดงปลาไหลเผือกและพญาไฟครับผมสามตัวควรกินครับขับถ่ายน้ำเหลือง ก็สารพัดโรคครับผมใช้ได้ครับผมยาสามรากครับนี่คือปลาไหลเผือกให้ดูครับผม รู้สึกว่าจะหลงทาง <laughs> ครับฝนตกครับผมกำลังจับ GPS ออกจากป่าแล้วครับผมนี่ครับผมป่าผมเป็นป่าหมดครับ เลยมาก็เป็นเปราะหอมป่าครับผม อีสานเรียกหวานตูบหมูบครับผมเอามากินกับยำหน่อไม้กับน้ำพริกอร่อยหอมครับผมนี่ครับผมก็จะเอาไปปลูกด้วยผมนี่ว่านเปราะหอมป่าครับ อีสานเรียกตูบหมูบ ต้นตูบหมูบด้วยครับตัวนี้ครับ อันนี้ปลาไหลเผือกครับ ถัดมาก็เป็นกำแพงเจ็ดชั้นครับต้นใหญ่อยู่ครับผมต้นนี้ครับ อันนี้ก็ต้นบักน้ำแทงครับเป็นยามะเร็งครับน้ำแทงครับผมนี่มีหมดครับผมครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหาทางออกครับผม ครับฝนตกก็มันบ่ไกลครับผมตอนเป็นป่าเขาบ่เคยเข้ามาครับผม ครับเดี๋ยวหาทางออกครับก็มาหาสำรวจเมืองครับผมเป็นต้นแพงเจ็ดชั้นโอ้งามครับต้นนี้ครับผม นี่งามครับงามงามนี่กำแพงเจ็ดชั้นปลาไหลเผือก ฝนก็ตกครับผมเดี๋ยวสิรีบออกไปครับผมหาทางออกก่อนบ่ไกลหรอกประมาณจะ200 เมตรนี่แหละตอนหาทางออกบ่ได้ครับผมนี่มาสำรวจเมืองสมุนไพรครับ ครับ นี่ที่นอกปลาไหลเผือกครับปลาไหลเผือกครับรถทนงแดงครับมาหาต้นไปปลูกความรถทนงแดงครับผมครับมาสำรวจเมืองพวกสมุนไพรตาบ่มีมีดนะครับผมจะเสียมเข้ามาครับผมครับนี่กำแพงเจ็ดชั้นครับฝนตกครับผม ก็สมุนไพรมีหลายตัวอยู่ครับผมกำลังยางเลาะมึงครับ นี่แหละครับผมได้ให้เมืองครับหวานเปราะหอมปลาภาษาบ้านเฮาเอิ้นหวานตูบหมูบเด้อครับหวานตูบหมูบกินกับซุปหน่อไม้กับน้ำพริกแซ่บแซ่บหวานตูบหมูบครับปลาไหลเผือกเมื่อนี้ก็หาเล็กน้อยๆติดไม้ติดมือไปก็ได้หลายอย่างครับผมพวกสมุนไพรนะครับนี่ต้นบักน้ำแทงครับทะมุยแดงจะเป็นออกสีแดงครับผม น้ำแทงข้าวยามะเร็งครับโอเคครับผม